จังหวัดหนองคายมีพื้นที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมแล้ว 6 อำเภอนะคะ หนึ่งในนั้นก็คืออำเภอโพนพิสัยที่ต้องเผชิญกับทั้งน้ำโขงที่ล้นตลิ่ง และก็น้ำที่ระบายมาจากเขื่อนห้วยหลวงจังหวัดอุดรธานีที่ไหลหลากเข้าท่วมค่ะ ติดตามจากคุณมยุรีอัครบาลนะคะ รายงานสดจากอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะ คุณมยุรีคะ
ค่ะคุณพึ่งนภาค่ะแม้ว่าขณะนี้นะคะระดับน้ำโขงด้านอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายจะค่อยๆลดระดับลงอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าขณะนี้ชาวอำเภอโพนพิสัยกำลังเผชิญกับน้ำท่วมเพราะว่ามีน้ำจากเขื่อนห้วยหลวงจังหวัดอุดรธานีระบายมาลงที่ประตูระบายน้ำห้วยหลวงณจุดนี้ค่ะแต่ว่าไม่สามารถที่จะเปิดประตูระบายน้ำได้จะใช้วิธีการสูบน้ำออกก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าเครื่องสูบน้ำชำรุดค่ะชาวบ้านตั้งคำถามไปยังชลประทานค่ะว่าแนวทางในการบริหารจัดการน้ำท่วมในช่วงฤดูน้ำหลากนั้นมีการเตรียมการไว้หรือไม่ค่ะ ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะซึ่งต่อเนื่องเป็นวันที่ 4 แล้วที่น้ำโขงล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมชุมชนเมืองในเขตเทศบาลตำบลโพนพิสัยบางจุดน้ำโขงได้ไหลเทอะมาตามห้วยปลาแดกและก็ห้วยจอมนางค่ะซึ่งเป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำโขงและก็ไม่มีประตูระบายน้ำควบคุมเมื่อน้ำล้นลำห้วยก็ไหลเข้าท่วมชุมชนค่ะ ไม่เฉพาะแม่น้ำโขงเท่านั้นนะคะที่ไหลหลากเข้าท่วมในเขตเทศบาลแต่ว่าฝั่งตรงข้ามค่ะซึ่งไม่ได้อยู่ติดกับแม่น้ำโขงนะคะแต่ก็ถูกน้ำท่วมเนื่องจากว่าน้ำจากเขื่อนห้วยหลวงจังหวัดอุดรธานีระบายน้ำมาลงที่ประตูระบายน้ำห้วยหลวงค่ะแต่ชลประทานไม่สามารถเปิดประตูระบายน้ำได้เพราะว่าน้ำโขงยังหนุนสูงจะใช้วิธีการสูบน้ำออกก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเครื่องสูบน้ำชำรุด
ส่วนในเขตเมืองของเราเนี่ยก็เป็นเขตรอยต่อ เราโซนนี้จะอยู่ใต้เขื่อนห้วยหลวงแต่ว่ามันก็มีเชื่อมกับหมู่บ้านที่อยู่เหนือเขื่อนแล้วก็ไหลย้อนกลับมาดันน้ำตรงนี้ไว้ก็ทำให้น้ำไหลลงช้านะครับแต่ว่าก็ลดลงเรื่อยๆนะครับวันหนึ่งประมาณ10 เซน ปกติถ้าเครื่องสูบขนาดนี้ น้ำประมาณนี้น่าจะไม่เกิน2 วันก็หมด แต่ตอนนี้ผ่านมา4 วันก็ยังลงไม่เยอะนะครับและยังดันกันอยู่ ก็คาดว่าแต่วันนี้รายงานล่าสุดนะครับเมื่อกี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยกำลังทดลองเปิด ได้ข่าวว่าน้ำโขงกับน้ำห้วยหลวงระดับใกล้เคียงกัน ทางโครงการเขาก็จะลองเปิดดู ว่าเปิดแล้วถ้าเกิดน้ำห้วยหลวงสามารถดันออกได้เขาก็จะเปิดเลยนะครับก็จะทำให้ระดับน้ำเหล่านี้ก็จะถูกสูบออกไปได้ง่ายขึ้นแล้วน้ำห้วยหลวงก็จะไม่ดันเข้ามา ก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ภายในไม่กี่วันนี้ครับ
น้ำจากเขื่อนห้วยหลวงที่ไหลเข้าท่วมบ้านดอนโพเขตเทศบาลตำบลโพนพิสัยไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนสูงถึงระดับเอวค่ะชาวบ้านต้องเดินลุยน้ำเข้าออกวันละหลายรอบเพื่อที่จะมารับน้ำดื่มแล้วก็อาหารการใช้ชีวิตก็ค่อนข้างยากลำบากค่ะโดยเฉพาะห้องสุขาที่ถูกน้ำท่วมก็ต้องไปอาศัยเข้าห้องน้ำที่เพื่อนบ้านแทนค่ะ
มื้อละหลายรอบแล้วจักจะไปเข้าห้องน้ำใส่แล้ว <laughs> จ้ะ จ้ะ ก็มาฮู้จักเพื่อนบ้านใกล้กันเพิ่นตรงใดมันสูงก็มาขอเขาน้ำเพิ่น จ้ะ
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในย่านเศรษฐกิจของจังหวัดหนองคายที่ถนนประจักษ์ศิลปาคมวันนี้ระดับน้ำลดลงประมาณ 10-15 เซนติเมตรแต่น้ำยังคงท่วมสูงประมาณ 40 เซนติเมตรค่ะผู้ที่ยังอยู่อาศัยก็ต้องเดินลุยน้ำเข้าออกแล้วก็ใช้เรือสัญจรหากไม่มีฝนมาเติมคาดว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้น้ำจะลดลงแล้วก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติค่ะ ค่ะคุณพึ่งนภาคะให้เห็นบรรยากาศด้านหลังของดิฉันนะคะนี่เป็นถนนสายหลักที่เชื่อมระหว่างอำเภอโพนพิสัยเชื่อมไปยังอำเภอโซ่พิสัยแล้วก็อำเภอเซกาของจังหวัดหนองคายนะคะจะเห็นได้ว่ารถยนต์สัญจรค่อนข้างพลุกพล่านค่ะถ้าระดับน้ำจากเขื่อนห้วยหลวงไหลมาเติมนะคะก็จะทำให้สถานการณ์นะคะน้ำท่วมเพิ่มสูงขึ้นค่ะและแม้ว่าสัปดาห์นี้นะคะแนวโน้มน้ำโขงจะลดลงแต่ก็ต้องจับตาในช่วงสุดสัปดาห์ค่ะเพราะว่าจะมีพายุไต้ฝุ่นนะคะปูลาซันค่ะที่จะพัดขึ้นฝั่งที่เวียดนามจะส่งผลให้พื้นที่7จังหวัดลุ่มน้ำโขงภาคอีสานนะคะได้รับผลกระทบก็ทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่นะคะยังไม่รื้อแนวกระสอบทรายออกจากบ้านเรือนค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณมยุรีค่ะ